สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้แม่หมอก็เริ่มที่จะมาอัดวิดีโอคลิปนักลง YouTube นะคะ ที่ผ่านมาเป็นเวลา2 เดือนนั้น แม่หมอไม่ได้มาอัดวิดีโอคลิปลงบน YouTube เลย เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมา2 เดือนตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภา สุขภาพร่างกายของแม่หมอไม่ดีเลย แม่หมอเจ็บไข้ได้ป่วยหนักๆมากๆเลย ทั้งป่วยหนักต้องให้เลือดให้น้ำเกลือ แล้วต่อมาก็มาป่วยเป็นโควิดอีก พอป่วยโควิดหายดีแล้วก็มาป่วยต้องผ่าตัดตาต้อกระจกข้างนี้อีก แล้วกว่าตาจะเข้าเป็นที่เป็นทาง แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุหกล้มอีกโหสารพัดเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ ดังนั้นแม่หมอจึงได้ห่างเหินท่านทุกคน FC ทุกคนไป นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็พร้อมในสุขภาพร่างกายแล้วก็เลยจะมา อัดคลิปวิดีโอ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะกลัวว่า FC จะห่างเหินไปนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ แม่หมอก็จะมาอัดคลิปวิดีโอทำนายโชคชะตา ภายในวันที่ 10 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2565 นะคะ และในช่วงนี้แม่หมอจะอัดเป็นทำนายโชคชะตาดูสำหรับคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แต่ในคลิปนี้ แม่หมอจะ อัดคลิปวิดีโอสำหรับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ไม่ว่า ท่านจะเกิดในเดือนอะไรพศอะไรประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เป็นวันอาทิตย์ และก็เช่นเดิมในการทำนายโชคชะตาจากแม่หมอนี้ แม่หมอจะไม่ได้อิงจากดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ท่านไม่ต้อง ไปกังวลว่าจำเวลาเกิดเวลาตกฟากไม่ได้นะคะ เพราะในการอัดคลิปนี้แม่หมอจะอิงจากไพ่นะคะ คือแม่หมอจะอิงจากไพ่ สองชุดนี้คือนี่คืออิงจากไพ่ทาลอตนี้นะคะ แล้วก็อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ อิงจากไพ่เลอนมอง เพราะไพ่สองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อทุกท่านเข้าใจดีแล้วเราก็รีบมาตรวจเช็คดูดวงชะตากันแล้วกันนะคะว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงระหว่างวันที่ 10 มิถุนาถึงวันที่ 20 มิถุนา 2565 นี้เป็นอย่างไร นะคะดูแค่ช่วง 10 ถึง 20 มิถุนายนนะคะไม่ได้ดูช่วงอื่นนะคะ เรามาดูสถานะทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงแล้วนี้นะคะ ช่วงระหว่างนี้ ดวงของท่านมันไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่นั่นก็คือ ภายในวันที่ 10 ถึง 20 นี้มันมักจะมีเรื่องราวมีปัญหามากมายหลากหลายเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ทำให้ตัวท่านนี้บางครั้งก็ดีบางครั้งก็อึดอัดหงุดหงิดเป็นกระวนกระวายเป็นทุรนทุรายมักจะมีเรื่องนั้นเข้ามามักจะมีเรื่องนี้เข้ามาพออยู่สุขสบายดีหน่อยก็เดี๋ยวได้ยินข่าวนั้นได้ยินข่าวนี้เข้ามานะคะทำให้ตัวท่านนี้อึดอัดหงุดหงิดเป็นกังวลทุรนทุรายยิ่งนักนะคะ ทีนี้ว่าแม่หมอจะมาเจาะดู ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ทีละเรื่องก่อนนะคะ ช่วงวันที่ 10 ถึง 20 มิถุนายนนี้ ดวงชะตาของท่านนี้สิ่งหนึ่งที่ดีก็คือด้านการงานนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดนะคะ ทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่นะคะธุรกิจการงานของท่านนี้ไปได้ดีนะคะหรือแม้กระทั่งท่าน ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะดีหมดเลยนะคะอาชีพอะไรก็ถูกโฉลกกับท่านไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ท่านยิ้มได้ก็คือเรื่อง การงานนะคะจับงานอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะด้านธุรกิจการงานโอเคดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้ ด้านนักศึกษาเล่าเรียนก็เหมือนกัน ช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่โทษทีช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 มิถุนายนนี้ ด้านการศึกษาเล่าเรียนก็โอเคไปได้ดีถ้ามีการเทสมีการทำข้อสอบหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงระหว่างนี้ไปได้ดีนะคะไม่ต้องกังวลนะคะก็สรุปแล้วการงานการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องการเงินนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 นี้ ด้านการเงินยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะถึงแม้ว่าการงานมันจะสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวท่านแต่ถ้าว่ามันมีรายจ่ายเยอะแยะไปทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านเลยนะคะได้มามือซ้ายออกไปมือขวามือซ้ายออกไปมือขวามันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามการเงินมันก็ยังไม่ติดขัดขัดสนอันใดนะคะมันก็ยังไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยอยู่นะคะก็ขอให้ท่านสบายใจได้นะคะ โอเค การงานดี การเงินก็ยังไปได้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าไม่ได้ดั่งใจ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เรานี่ติดขัดขัดสนในด้านการเงินนะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องแห่งความรักนะคะ เรามาพูดถึงความรักโดยสภาพทั่วๆไปแล้ว ความรักสำหรับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 10-20 นี้ ก็ถือว่า ด้านความรักก็ยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ว่าแม่หมอจะแยกความรักออกเป็น2แบบนะคะ 1 ความรักสำหรับคนโสด 2 ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสดซิงเกิลนะคะ หมายถึงคนไหนที่ยังอยู่บนคานทองอยู่บนคานทองอยู่ก็ยัง อยู่ไปก่อน ยังไม่ต้องลงมาหรอก เพราะว่า ลงมาแล้วมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง เพราะช่วงระหว่างนี้มันยังเงียบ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 อยู่ ยังไม่มีใครมาขายขนมจีบให้กับท่านเลยนะคะ หรือแม้ว่าบางท่าน มีคนมาจีบมาขายขนมจีบมารักมาชอบ พอจะเอาเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆ มันกลับกลายว่ามันไม่เป็นจีรังยั่งยืน เหมือนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ผ่านมาผ่านไป มันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ถึงแม้จะมีคนมาบอกว่า ผมรักคุณ ฉันรักคุณอะไรอย่างนี้ก็ตาม แต่พอบอกว่าถ้ารักจริงแต่งงานกัน โอเคกันได้ไหม คำตอบก็คือมันยังไม่โอเคกันนะคะ ยังตอบไม่โอเคกันนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มารักมาชอบท่านโดยที่โกหกว่าเป็นโสดอะไรอย่างนี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วกลับบอกว่ามีลูกมีเต้ามีลูกมีเมียแล้ว ดังนั้นก็รักได้อย่างเดียว แต่ว่าไม่สามารถที่จะครองคู่ครองเรือนได้นะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ แม่หมอก็เคยบอกเอาไว้แล้วว่า คนที่มีคู่นี้ก็หมายถึง คนที่แต่งงาน คนที่ไม่ได้แต่งงาน คนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ตาม มาอยู่รวมกันเป็นสถาบันครอบครัวนะคะ นี่คือเป็นความรักสำหรับคนที่มีคู่ ทีนี้พื้นฐานดวงท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงระหว่าง วันที่ 10 ถึง 20 นี้มันก็ไม่แจ่มใสในด้านแห่งความรักอย่างที่แม่หมอเกริ่นเอาไว้นะคะ ความรักความผูกสัมพันธ์ มันยังไม่ทำให้ท่านนี้เป็นสดชื่นสดใสแจ่มใสเลย เนื่องจากว่า คู่ครองของท่าน จะเป็นภรรยา หรือจะเป็นสามีก็ตาม ดูไม่ค่อยเอาใจใส่ดูแลตัวท่านเลย ดูไม่เทคแคร์เหมือนเมื่อก่อนเลย ดูเหมือนว่ายังจืดชืดเย็นชาต่อท่านนะคะ แล้วทีนี้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ตามพื้นฐานดวงแล้วเขาบอกว่าดวงของคนที่มีคู่นี้ หมายถึงว่าต่างคนจะเป็นภรรยาหรือสามีก็ตามนะคะ อันนี้ในพื้นฐานดวงนะ อยากบอกเอาไว้ว่ามันจะมีท่านนี้จะมีเสน่หามาก มีเสน่หามากแล้วก็จะทำให้ผู้คนเพศตรงข้ามนี้ มาหลงไหลหลงรักใคร่ชอบพอท่าน ทั้งที่รู้ว่าท่านนี้มีสามี มี ภรรยาอยู่แล้ว เขาก็ยังเอาความรักมาสู่ตัวท่าน แล้วนอกจากนั้นแล้ว ตัวของท่านเองจะเป็นสามีหรือภรรยาก็ตาม ก็ยังเอาจิตใจนี้โน้มน้าวเอ็นเอียงไปกับความรักที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น มันก็เลยกลายเป็นรักสามเศร้า ดังนั้นเมื่อกลายเป็นรักสามเศร้าถามว่ามีความสุขไหม มีความสุขหรือไม่ มันก็มีทั้งสุขและไม่สุขนะคะ สุขก็คือเมื่อคราใดที่เราได้ผูกสัมพันธ์กัน มันก็โอเคมีความสุขสดชื่น แต่คราใดที่เราจากกันไป หรือ ไม่สามารถที่จะลงเอยกันได้ นั่นแหละความทุกข์ เหมือนพระพุทธเจ้าท่านเอาบอกเอาไว้ว่า ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้น การที่มีความรักมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีงาม ความรักคือสิ่งที่ดีงาม แต่ถ้าเราจะรักใครชอบใครก็ตาม ขอให้เรารักด้วยสมองนะคะ ไม่ต้องรักด้วยใจนะคะ ถ้ารักด้วยใจแล้วมันจะเอนไป เอนไปแล้วทำเมื่อเอนไปแล้วทำให้สติสัมปชัญญะของเรามัน ไม่คงที่คงวา มันก็อาจจะเกิดปัญหาในครอบครัวก็ได้เกิดมีการทะเลาะเบาะแว้งละหองละแหงกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามช่วงระหว่างที่มีปัญหาอย่างนี้ มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนะคะ มันจะเกิดเฉพาะช่วงวันที่ 10 ไปถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2565 เท่านั้นเองนะคะ โอเค ด้านความรักก็จบไปแค่นี้ ทีนี้เรามาดูปัญหา ว่ามีปัญหาอะไรไหม จริงๆแล้วท่านจะมีปัญหาใหญ่ที่สุดนะคะไม่ว่าท่านจะเป็นคนโสดไม่ว่าท่านจะมีคู่ก็ตาม ท่านปัญหาของท่านนั้นก็คือรู้สึกว่า เซ็งในชีวิต ทำไมถึงเซ็งในชีวิตเนื่องจากว่า มันมีความระทมทุกข์มันมีความรักแทรกเข้ามาแล้ว ความรักแทรกเข้ามาแล้วมันไม่สำเร็จมันไม่สมหวัง มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป แล้วมันทำให้เราเกิดปัญหาว่า คิดมากคิดมากคิดมากคิดจนบางคนต้องนอนน้ำตาเปียกหมอนเพราะคิดถึงเขาอะไรอย่างนี้ได้แต่คิดไม่สามารถที่จะลงเอยครองคู่ครองเรือนกันได้นะคะเพราะฉะนั้นให้เราจงใช้สติให้มั่นๆนะคะ ถึงแม้ความรักมันมีเข้ามาก็ถือว่าเราต้องภูมิใจว่าเราเป็นคนหล่อเป็นคนมีเสน่ห์ สักประเดี๋ยวพอหมดวันที่20ไปแล้วเนี่ย ความคิดที่คิดถึงอ่ะมันก็จะห่างจางไปนะคะมันก็จะเป็นอย่างนั้นนี่คือปัญหาของท่านสิ่งหนึ่งที่ดีก็คือด้านการงานเท่านั้นเองนะคะอะไรจะดีเท่าการงานไม่ดีงานสร้างเงินให้กับท่านก็ดีแล้วล่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ปัญหาอย่างอื่นมีไหมปัญหาอย่างอื่นก็ไม่มีนะคะก็มีแค่ปัญหาในเรื่องชีวิตส่วนตัวชีวิตรักส่วนตัวท่านเองด้านอื่นก็ไม่มีนะคะข้ออะไรก็ไม่มีเกิดขึ้นเลยสุขสบายดีอยู่ดีกินดีมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดีทุกแค่ทางใจเท่านั้นเองนะคะ โอเค สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ แม่หมอก็ขอเชิญชวน FC ที่เคยเข้ามาตั้งแต่เดือน เมษาพฤษภาเข้ามาแล้วก็ออกไปเพราะเข้ามาแล้วไม่ได้เจอคลิปวิดีโอแม่หมอ ก็ขอเชิญชวนได้ฟังแล้วกลับมาเข้ามาใหม่อีกครั้งนะคะ ถ้าหากแม่หมอไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแม่หมอก็จะตรวจเช็คดูดวงชะตาทุกเดือนทุกๆปีไปแต่อันนี้มันจำเป็นจริงๆเพราะว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เหมือนสุภาษิตเขาบอกว่าการไม่มีโรคมันคือลาภอันประเสริฐเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงหมั่นพยายามรักษาสุขภาพร่างกาย เอาไว้ให้ดีๆนะคะอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยอีกเลยอย่าได้เป็นเหมือนแม่หมอเมื่อ2 เดือนเมษาพฤษภาแม่หมอโอ้โห แทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยนะคะตอนนี้เริ่มฟื้นตัวมาแล้วนะคะ โอเค เมื่อทุกท่าน ได้เข้ามารับฟังรับชมทั้งคนไทยและคนต่างประเทศแล้ว ช่วยกรุณาเมตตาสงสารแม่หมอด้วยนะคะ ผ่านมา2 เดือนไม่ได้เอาลงคลิปวิดีโอเลย ช่วยมากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ ท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆ ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและช่วยมากด Subscribe ให้แม่หมอนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมครั้งนี้ จงพ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัย ขอให้พ้นจากสรรพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายด้วยเทอญสาธุเพียง ขอให้ทุกคนจงโชคดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ แม่หมอขอลาก่อนแล้วพบกันอีกครั้ง ก็คือแม่หมอจะตรวจสำหรับคนเกิดทั้ง 7 วันอีกครั้งในเดือนนี้แหละ เดือนมิถุนาคือจะเริ่มวันที่ 21 มิถุนาถึงวันที่ 30 มิถุนาคอยรับชมรับฟังนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจากไปก่อน บ๊ายบาย Thank you so much.